สินค้าเพิ่มขึ้น 30% และลดลง 30% จากที่เพิ่ม คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาตั้งต้น ข้อสอบครูผู้ช่วยภาคกสพฐ 2568 มีวิธีคิดดังนี้ สมมุติว่าสินค้ามีราคา 100 บาท จากโจทย์ราคาสินค้าเพิ่มขึ้น 30% ราคาขายจะเท่ากับ 100% บวก 30% เท่ากับ 130% หาราคาขายของสินค้า จะได้เศษ 130 ส่วน 100 คูณ 100 ตัด 0 100 กับ 100 จะได้เศษ 130 ส่วน 1 คูณ 1 เท่ากับ 130 ราคาขายของสินค้าจะเท่ากับ 130 บาท และราคาสินค้าลดลง 30% จากที่เพิ่ม ราคาขายจะเท่ากับ 100% ลบ 30% เท่ากับ 70% หาราคาขายของสินค้า จะได้เศษ 70 ส่วน 100 คูณ 130 ตัด 0 70 130 กับ 100 จะได้เศษ 7 ส่วน 1 คูณ 13 เท่ากับ 91 ราคาขายของสินค้าจะเท่ากับ 91 บาท ดังนั้นคิดเป็น 91% ของราคาตั้งต้น